สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับช่องนี้นะครับ ก็คำเตือนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมขอฝากคำเตือนกันหน่อยนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก ไม่มีการคำนวณสูตรให้ดูนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิตนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนัน และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับ เป็นเลขกำลังวันเนาะนะครับ ไม่ว่าการมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังในแต่ละคลิปคลิปด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเลขมงคลนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นค่าครูนะครับ ขอบพระคุณมากกราบขอบพระคุณนะครับที่นะครับดูแบบไม่เลื่อนนะครับก็แค่สิบกว่านาทีนะครับไม่น่าจะถึง สิบสอง สิบสาม นาที ไม่น่าจะเกินนี้บางคลิปก็จะอาจจะไม่ถึงนะครับเนาะก็จะว่ากันไปนอกจากจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมก็จะสิบนิดๆสิบนาทีกว่านิดๆอ่านะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลข มงคลเลขกำลังนะครับเลขกำลังวันของลาวพัฒนานะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับก่อนที่จะไปดูของงวดต่อไปคือวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้วันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเนาะนะครับก่อนที่จะไปดูของวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะครับเรามาดูผลนะครับของวันศุกร์ที่เก้าเอ้ยวันพุธที่เก้าเออวันพุธที่เก้านะครับผลรางวัลนะครับ เก้า สี่ สอง หก สอง สอง นะนะครับ มีตัวไหนบ้างที่เข้านะครับมีตัวไหนบ้างที่เข้ามาดูกันก่อนสำหรับเลขดับนะครับเลขดับสี่หลักสี่ตัวตัวละหนึ่งหลักนะครับดับหลักใครหลักมันไม่ต้องไปเกี่ยวกับหลักอื่นนะครับมาดูดับหลักพันครับ ดับหลักพันผมให้ดับสามครับมาเลขสองนะทุกคนนะครับดับหลักร้อยผมให้ดับหนึ่งมาเลขหก นะครับดับหลักสิบครับผมให้หลักเลขสองครับมาเลขสอง ตายหนึ่งหลักนะครับหลักสุดท้ายดับสี่ครับออกสอง นะครับเก้า สี่ สอง หก สอง สองนะครับมาดูที่ตัวเด่น นะครับเด่นเจ็ดไม่มา ไม่มานะครับเด่นมาแค่ตัวเดียวหก นะครับ มันอยู่ในชุดเด่นสามตัว นะครับ ประกบหมดเลยเหลือแต่หก สองครับออกสอง หกนะครับอืมเสียดายนะครับเสียดาย อืมถ้ามันเบิ้ลหามเงี้ยก็จบแหละสามตัวผมไม่มีโอกาสลุ้นอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ ไม่เคยให้เบิ้ลหามเลยนะครับไม่เคยให้เบิ้ลหามเลยออกมางี้เนาะ เออก็ว่ากันไปนะครับของงวดต่อไปนะครับเนาะ เลขมงคลนะครับมันจะไม่เหมือนกับเลขคำนวณนะนะครับส่วนที่ใครดูเลขคำนวณมามันก็อาจจะโป้งป้างเปี้ยงปึ้มบึ้มบั้มก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับของผมเป็นเลขมงคลก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ อ่า เหมือนเดิม นะครับเอาดับเหมือนเดิม นะครับเพราะมันก็เพิ่งหลุดเนาะ ที่ผ่านมามันก็นิ่ง นะครับก็เข้าอยู่สำหรับดับนี่ เข้าถ้าเข้าผมจะขีดถูกไปนะครับมาวิเคราะห์กันต่อนะของวันที่สิบเอ็ดนะครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะอ่า เดือนสองนะครับปีหกห้านะครับ อืม วันนี้สิบเอ็ดนะครับ มา ดูดับนะครับดับจะเดินต่อไหมนะครับถ้าใครไม่ชอบนะครับก็ผ่านในส่วนของดับรอดูแค่เด่นก็ได้นะครับหรือถ้าใครไม่ชอบทั้งเด่นทั้งดับนะครับก็ผ่าน นะครับ <laughs> ไปป้ายหน้านะครับ มาหลักพันกันก่อนเลยนะครับ ศูนย์นะครับ หลักพัน ดับศูนย์นะครับ หลักร้อย หลักร้อยนี่อยู่หลายงวดติดแล้วนะนะครับ <laughs> ดูดีๆนะครับผมก็หวั่นเหมือนกันมันหลายงวดแล้วมันดับอยู่หลายงวดแล้ว ศูนย์อีกครับ อืมดับหลักสิบ งวดเมื่อกี้หลักสิบหลุดนะครับ หนึ่ง ไม่เอาศูนย์ดีกว่าอ่ะศูนย์ดีกว่า มันสูสีกันนะหนึ่งกับศูนย์นะครับ เอาศูนย์อีก เอา หลักหน่วยก็ศูนย์อีกนะครับก็ไม่รู้นะครับผ่านก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันกำลังเลขมัน เบาที่สุดนะครับมันเป็นเลขมงคลนะครับเลขที่คาดว่าน่าจะไม่เห็นก็คือเลขศูนย์นะครับภายในสี่หลักท้ายนะครับ ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะมัน ดับตัวเดียวสี่หลักเลยนะครับก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูในตัวเด่น นะครับ สามนะครับ หนึ่ง นะครับ สาม หนึ่ง สองนะครับสี่ตัวมี สาม หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับเด่น นะครับผมชอบเลขสามนะครับ นี่ ทีนี้ ประกบ ก็จะมี สามสอง สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สองหนึ่ง สองแปดและแถมให้หน่อยสองเจ็ด นะครับ อ่ะ สามตัวนะครับ หนึ่ง สามเจ็ด หนึ่ง สามแปด หนึ่ง สามสอง หนึ่ง สองเจ็ด หนึ่ง สองแปด สามแปดสอง สามเจ็ดสองเอาหรือยัง สามหนึ่งสามเจ็ดสองอีกตัว อ่ะนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับ <coughs> ก็ผมอยากจะสอบถามนะครับส่วนถ้าใครเห็นว่ายังไงก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับถ้าเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็ยังไงนะครับคือผมอยากจะทำที่แบบเหมือนผมสอบถามในส่วนของเลขกำลังเล่มคนฮานอยนะครับเช่นว่านะครับผมจะประกบแบบนี้ เลขสามเนี่ยผมจะประกบให้สามคู่นะครับเลขหนึ่งประกบให้สามคู่เลขสองประกบให้สามคู่แล้วก็เลขเจ็ดเนี่ยประกบให้สามคู่นะครับส่วนสมมุติว่าเด่นสามนะครับก็จะพิกัดไปตัวเด่นเลยเฉพาะเลขสาม สามคู่ประมาณนี้นะครับเหมือนฮานอยนะครับผมจะไล่แบบนี้ถ้าใคร คิดว่าโอเคนะก็ลองพิมพ์เข้ามานะครับผมจะ ดูว่ามีคนโอเคมากไหมนะครับมันก็จะหลายคู่ขึ้นไปกว่าเดิมนะนะครับมันจะหลายคู่นะมันจะเป็นตัวละสามคู่เด่นเนี่ยตัวละสามคู่เห็นไหมมีสี่ตัวสี่ สาม สิบสองจะเป็นสิบสองคู่เลยนะอันนี้ต้องเข้าใจนะครับถ้าสมมุติว่าอยากให้ประกบเป็นคู่แบบนั้นนะครับนะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับขอให้ทุกคนโชคดีขอบพระคุณและสวัสดีครับ